นี่ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง สำหรับเมนูบ่าวเมฆมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้บ่าวเมฆได้ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับซี่โครงทอดน้ำปลาบุรี นี่แหละครับ สีสันหน้าตานะครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ อาหารมื้อเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ สุดยอดเลย ตำบักหุ่ง ซี่โครงหมูทอดนะครับพี่น้องครับ อาหารมื้อเที่ยงนี่อุดมสมบูรณ์อีกแล้วครับพี่น้องครับ เป็นไงครับ สีสันหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ บ่าวเมฆว่าเป็นตาแซ่บอยู่เด้ ตอนนี้แจน้ำลายแจๆ แล้วครับ หอม หอม หอมหมูทอด หอม หอมน้ำปลาแดก เบ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับ มื้อนี้เจริญอาหารอีกแล้วเนาะ นี่แหละครับ หมูทอดบ่าวเมฆเป็นตาแซ่บปะ ทอดเองกับมือเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ไปบัดนี้ ไปกินนำกันครับพี่น้อง จวดจาดกันเลยเฮาเนาะ แซ่บๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เนาะ แจ๊ปากแจ๊ๆ ครับพี่น้องครับ ไป เอาไปกินกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับ มื้อนี้บ่าวเมฆกับพามาแซ่บอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเมฆได้ตำบักหุ่งกับทอดซี่โครงหมูนะครับพี่น้องครับ มื้อเที่ยงแซ่บๆ กันเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ซี่โครงหมูทอดบ่าวเมฆเนาะ ทอดเองกับมือนะพี่น้องเนาะ บักหุ่งก็ตำเองกับมือ เป็นไงครับ เป็นตาแซ่บปะ นี่ ซี่โครงหมูทอด มาเลยครับพี่น้องครับ มากินข้าวเที่ยงกับบ่าวเมฆเนาะครับพี่น้องครับ ไปซิมหมูก่อน แซ่บ แซ่บ แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ สำหรับหมูทอดซิแลก ไปบัดนี้ เข้าไป นี่ กินกับตำบักหุ่งบัดนี้ ตำบักหุ่งนี่เผ็ดดีขนาดครับพี่น้องครับ เผ็ดแบบสะใจเลย ซี่โครงนี่ที่แรกว่าจะไปซื้อ ซี่โครงใหญ่ๆไหม แล้วก็มาทอดแบบ ไปแบบนี้ ตลาดมันไหว <laughs> มันไหวหรอกมันไม่มี อันซี่โครงอัน ซี่โครงใหญ่ๆเล่นไหมมาเป็นก็ตัดแก๊ดๆแบบนี้ไปพี่น้อง มันถึงบ่าวเมฆก็เลยได้ซ้ำนี่ละเอ้าซ้ำนี่ก็แซ่บเข้าแล้วเนาะพี่น้อง มันแต่งจานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <coughs> เนี่ยครับ หมูทอดแซ่บๆ ตำบักหุ่งกับเพชรแซ่บจากไหน มื้อนี้พักกันมื้อนี้อะไรครับ นี่ผักกาดขาว นี่ผักบุ้งจีนเนาะ มื้อเที่ยง ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะพี่น้องพอแต่มันแซ่บ นั่นก็เลย โอ้โหถึงบริษัทบะเขือเหลืองเลย <laughs> บะเขือเหลืองในตำนาน <coughs> แพงแพงคัก แพงไหมซีหน่วยเศร้า มะเขือเหลืองไหมพี่น้อง เรามาถึงยุค กินมะเขือเหลืองสี่หน่วยซาวแล้วใช่ไหม เมื่อกี้มะเขือเหลืองหรือน้ำมันพ่นหน้า อึ๊บไปอ่ะ น้ำพ่นเถียงหน้าสินะ ซุมื้อนี้มูลค่าบ่ สี่หน่วย20 บาทเนาะโอ้ย เอามาซื้อได้ว่ามันก็ซื้อได้อยู่ มันแพงโพดเนาะพี่น้อง แพงเกินเบอร์โพดเนาะ แซ่บ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับนะ ซี่โครงเน้นๆเลย ต้องค่อยๆกินนะ กากมันไหล ต้องค่อยๆแหนนะพี่น้อง เผ็ด กินสองสามคำหนึ่งกับเผ็ด ตำบักหุ่งแซ่บสะใจขนาดนี้พี่น้องครับ โอ้แซ่บ แห่นกระดูกหมูเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าถ้าได้กินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงนำบ่าวเมฆครับ ตำบักหุ่งแซ่บขนาดนี้ ตำบักหุ่งกับเผ็ดดีครับ โอ้ คัก สุดยอด สุดยอดความแซ่บ ซี่โครงหมูเนี่ยมันแซ่บ มาทอดเนาะพี่น้องเนาะ ไก่เขากินดูเลยไหม ว่าสิซื้อนั่นมาเฮ็ดกินอยู่ นี่ก่อน หางหมูกรอบไหม คือสิแซ่บ กินกับตำบักหุ่งเนาะ เดี๋ยวหาโอกาสก่อนพี่น้องครับ หาโอกาสมาเหมาะกัน สุดยอดครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แซ่บดีไหม ตำบักหุ่งไหม โอ้ย ลูกเมียจงนี่ตำแซ่บดี <laughs> บอกไป ลูกเมียจง นี่ครับ ซี่โครงชิ้นโตๆ เนี่ยนะ โอ้ สุดยอดเลยเลย นี่ ตำบักหุ่งแซ่บ ซี่โครงทอดก็แซ่บ เผ็ด สุดยอดของความแซ่บเลยครับพี่น้องครับ เข้ากันดีเลยแล้ว สุดยอดดี ตำบักหุ่งมา มันคือตำแซ่บแท้มื้อนี้ ตำบักหุ่งนี่มีสองอารมณ์เลยพี่น้อง <coughs> อารมณ์หิวข้าวกับอารมณ์บ่หิว <laughs> มีสองอารมณ์ คันอารมณ์หิวเนี่ย มันก็สิแซ่บเป็นพิเศษนะ เวลาตำนะ อารมณ์หิวนี่แซ่บเป็นพิเศษเลย คันอารมณ์บ่หิวนี่ มีคนมาบอกตำ เดี๋ยวตำบ่ค่อยเข้าเครื่อง สุดยอด สุดยอดแล้วครับ คัก คักอีหลี โอ้ ดี หลาย เอาตอนใดก่อน นี่มันยังตอนใหญ่ โอ้ ก็คือพอมันกันแหละเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ซี่โครงทอด หอมๆ ครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ แซ่บดีเลยตำบักหุ่งเลยนะ แซ่บครับ 8 ดาว 8 ดาวคือเก่ามื้อนี้ นี่สินี่ ว้าว อลังการงานสร้าง บ่ค่อยแพงเลยพี่น้อง โลบ่ถึง 100 ซี่โครง ก็ซื้อมาทอดกินอยู่นะ เห็นว่าก็ได้ โลละ 80 บาท เราเมียมาซื้อ ซื้อตอนมันขึ้นล่ะ ตลาดขึ้นนะ แซ่บ โอ้ ตำบักหุ่งก็สุดยอดครับ สุดยอดความแซ่บ สุดยอดความเผ็ดเลยมื้อนี้ สีก็บ่เป็นตาเผ็ดปานใดอะ มันเผ็ดเผ็ด เผ็ด โอ้ กินอีกโดนได้เนี่ย กว่าสิเบิด ถามว่าเบิดบ่ เบิด <coughs> ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเมฆกะสิอำลาพาจากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ แต่สิไปกินต่อให้เขาล่ะ นี่แหละครับ ยั่วๆ ด้วยซี่โครงหมูทอดเนาะ กับตำบักหุ่งแซ่บๆ เผ็ดๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องครับ เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่มาใหม่เนาะ สำหรับพี่น้องที่มีอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเข้าไปเบิ่งให้มันจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่าวเมฆต้องการเวลาครับพี่น้องครับ กำลังปั่นเวลาใหม่ตอนนี้เนาะ เอาละครับ ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจบ่าวเมฆเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆก็ทิ้งท้ายไปส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ เอาแบบกับเมนูซี่โครงหมูทอด ส้มตำ อะไร ส้มตำ น้ำส้ม แซ่บอีหลีมื้อนี้ แซ่บคัก ตำแบบหิวๆ นะ นะครับ ซี่โครงหมูยั่วๆ หอมๆ เดี๋ยวไปกินกับข้าวหลังฮ้านต่อ ครับ มันแบบกินอย่างน้อย เนื้อแซ่บ เนื้อแห้งกระดูกเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้เลยเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆไปแล้วครับพี่น้องครับ